ครับ สวัสดีครับ นี่นะครับมาเจอกับผมนะครับมะเพชรยนต์นะครับ วันนี้นะครับมีรถ PPV นะครับหรือว่ารถครอบครัว 7 ที่นั่งเข้ามาใหม่นะครับเป็นตัว Toyota Fortuner นะครับหน้าแชมป์นะครับเป็นตัวโฉมแรกนะฮะปี 2011.12 นะครับเครื่อง 3,000 นะครับตัว V นะครับขับ 2 นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีออปชันฟังก์ชันยังไงนะฮะคันนี้นะครับราคาเปิดเสนอขายนะครับอยู่ที่ 639,000 บาทนะฮะนี่นะครับไมล์วิ่งอยู่ที่ 200,000 ต้นๆนะฮะคุณลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับในส่วนของไฟหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับนี่ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะฮะมีไฟหรี่ไฟ สูงนะครับหรือว่าไฟเลี้ยวนะฮะอยู่ในโคมเดียวกันนะครับก็จะได้ ไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับคันนี้ก็จะเป็นสีขาวมุกนะฮะคุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าของเขานี่ก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ นี่นะครับ โลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะครับเลขทะเบียนฮะก็จะเป็นยอหญิงของทั้งคู่ 9923 กรุงเทพมหานครนะฮะอันนี้สภาพตัวรถนะฮะยังไม่ได้ผ่านการทำความสะอาดหรือว่าล้างใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะคุณลูกค้านี่นะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้นะฮะวันนี้เป็นวันที่ 8 นะครับมิถุนา2564 นะครับผม อันนี้นะครับก็เป็นตัวเครื่อง 3,000 นะครับผมนี่นะครับตัวเครื่อง VN Turbo นะครับนี่นะครับในส่วนของล้อยางนะฮะก็จะเป็นยาง Bridgestone นะฮะผมตรงนี้นะครับ นี่นะครับเป็นยางปี 2017 นะครับ นี่นะครับขนาดของยางอยู่ที่ 265/65 R17 นะครับเป็นแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะครับ นี่นะครับแล้วก็เป็นแม็ก6รูนะครับมีดิสเบรกคู่หน้านะครับแล้วก็จะได้เป็นบันไดขึ้นรถนะครับก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ ในส่วนของกระจกนะฮะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับหูช้างก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับความเข้มอยู่ประมาณ 40% นะครับ แล้วก็ กันสาดนะครับติดมาให้เรียบร้อยในส่วนของด้านเปิดประตูนะครับก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ นี่นะฮะ คันนี้ก็จะได้เป็น cruise พวงมาลัยนะครับก็จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับหน้าจอ DVD Navigator นะครับแบบ touch screen เบาะไฟฟ้าภายในก็จะเป็นเบาะสีครีมนะฮะ นี่นะครับในส่วนของบนหลังคาก็จะมีราวนะครับ ราวหลังคามาให้เรียบร้อยนะครับ มาดูด้านหลังครับด้านหลังนะครับไฟท้ายด้านหลังก็จะเป็นไฟท้ายแบบ3มิตินะครับอย่างนี้เลยนะฮะ นี่นะครับเป็นไฟแบบ หลอดธรรมดานะครับ มีโลโก้นะครับ 3.0 D4D VN Turbo นะฮะคุณลูกค้า นี่นะครับในส่วนของคิ้วด้านหลังก็จะมีสัญลักษณ์ Fortuner สีโครเมียมติดมาให้นะครับ คันนี้ก็จะมีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดิมแท้โรงงานครับ มีระบบ VSC นะครับระบบกันลื่นกันไถลนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับ กระจกหลังนะฮะก็จะติดไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ มีสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับผม สภาพตัวรถนะฮะภายนอกนะครับ สีเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผม นี่นะครับ สีขาวมุกนะฮะเดิมๆไม่มีเพี้ยนนะฮะ รถบางๆนะครับผมนี่นะครับ ตัวนี้นะครับคุณลูกค้านะครับ ถ้าสนใจนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 084 นะครับ 384 8404 นะครับ ผมมะเพชรยนต์นะครับ หรือว่าสนใจจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะฮะได้นะครับ ที่บริษัทของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ เปิดทำการทุกวันนะฮะลูกค้าเวลา 9 โมงนะครับ ถึง 5 โมงครึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับก็สนใจนะครับ ติดต่อมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะครับ นี่นะครับไม่ว่าจะซื้อสดจัดไฟแนนซ์นะครับ ได้หมดนะครับในส่วนตรงนี้บอกได้เลยนะฮะนานๆจะเข้ามาทีนะครับ เป็นสีขาวนะฮะคุณลูกค้าก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมีเป็นสีบรอนซ์ทองนะฮะอันนี้จะเป็นสีขาวนะครับ รีบเลยนะฮะอย่ามัวแต่แบบดูนะครับ ถ้าชอบนะครับต้องรีบเลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่านานๆเข้ามาทีนะครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับ ผมบอกได้เลยนะฮะจัดไฟแนนซ์นะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ได้ถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าเลยครับ เพียงคุณลูกค้าเตรียมเอกสารให้พร้อมนะฮะตรงนี้ก็สามารถ ดำเนินการ ฝากเซ็นนะครับ ได้เลยนะฮะในส่วนของต่างจังหวัดนะครับ นี่นะครับ ก็วันนี้ก็ผมขอจบการรีวิว รถเข้ามาใหม่กับ Toyota Fortuner 3.0V ตัวขับ 2 นะครับ เป็นโฉมแรกนะฮะ นี่นะฮะราคาย้ำอีกครั้งนะเพียง 639,000 บาทนะฮะคุณลูกค้า นี่นะครับ ใหม่วิ่งเพียง 200,000 ต้นๆนะครับ เป็นรถปี 2011.12 นะครับ นี่นะครับยังไงนะครับก่อนจากกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ ให้คนอื่นได้ดูได้ชมบ้างนะครับสำหรับวันนี้ผมมะเพชรยนต์นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ